อ่ะแม้ว่าจะมีสถานการณ์เรื่องการเมืองนะคะที่ยังต้องรอการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในส่วนของตัวนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าการเดินหน้าประเทศยังต้องเดินต่อโดยเฉพาะเวลาที่มีการประชุมสำคัญสำคัญระดับนานาชาตินะคะอย่างงานใหญ่ที่เรากำลังจะเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมกับการประชุมกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างครั้งที่เก้าวันพรุ่งนี้แล้วค่ะจะมีการประชุมอย่างเป็นทางการนะคะทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศที่เป็นชาติสมาชิกก็ทยอยเดินทางเข้าร่วมประชุมกันแล้วนะคะ
ครับ
การประชุมที่จะเกิดขึ้นนะคะถือว่าเป็นการประชุมครั้งสำคัญค่ะที่ไทยเราเองเป็นประธานร่วมกับจีนวาระก็คือวาระของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะและก็จะร่วมกันกับรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศสมาชิกอื่นๆตามที่คุณผู้ชมเห็นในกราฟิกนี้เลยนะคะล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศแต่ละประเทศก็ทยอยเดินทางมาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งในการนี้เองค่ะแม้ว่าทางคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะต้องเหมือนกับ ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็น รัฐมนตรีอยู่ในคณะครม.รักษาการแต่ก็ยังคงสานต่องานได้นะคะ
ครับ
แต่เนื่องจากว่ายังมีภารกิจอีกหลากหลายที่ต้องดำเนินการเพื่อจะเตรียมสานต่อกับกรณีมีครม.ชุดใหม่ก็เลยมอบหมายให้ทางท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศเป็นประธานร่วมกับคุณหวังอี้ซึ่งก็เป็นสมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมี อ่าตันสวยนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมา นายซกเจินดาโซเพีย รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชา เหวียนมินหัง รัฐมนตรีช่วย ต่างประเทศเวียดนามนะครับ แล้วก็ยังมีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศของลาว
หลายๆเรื่องที่จะมีการหารือกันนะคะก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่มันเกี่ยวข้องกับในส่วนของความร่วมมือแม่โขงล้านช้างซึ่งก็เป็นความร่วมมือของกลุ่มประเทศที่อยู่แถบลุ่มน้ำโขงนะคะมันมีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจพรมแดนเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของการขจัดความเหลื่อมล้ำและว่าปัญหาสำคัญหนักๆที่ตอนนี้กำลังเผชิญกันอยู่เลยค่ะเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
อันนี้มันครอบคลุมอย่างถ้าอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือก็จะเจอหนักๆเลยดังนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราหรือว่าประเทศที่อยู่รอบด้านเนี่ยก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะคะ
โดยเฉพาะเพื่อนบ้านเราฝั่งตะวันตกเนี่ยก็หนักและหอบมาบ้านเรา
อืม
โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ อืม
รับเต็ม
รายละเอียดในการพูดคุยกันที่จะเกิดขึ้นสำหรับการประชุมอย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้นะคะจะมีอะไรบ้างสนทนากันค่ะกับคุณนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศในฐานะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศขณะนี้ท่านอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ท่านโฆษกฮะหลายคนก็มองว่า เอ๊ะ การประชุมครั้งนี้มันก็สำคัญในระดับนานาชาติ แล้วอุบัติเหตุการเมืองของเราที่เกิดขึ้นเนี่ย มันส่งผลกระทบอะไรต่อการประชุมนี้บ้างไหมครับ
เอ่อไม่นะครับถามว่าส่งผลกระทบไหม
ครับ
แน่นอนมันมันมีมีความมันก็สร้างความ เซอร์ไพรส์นะตกใจ
ฮะ ครับ ฮะ
เพราะว่าคนเตรียมจะเดินทางมาดังนั้นเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทันคาดคิดใช่ไหมฮะว่าว่าจะมีเรื่อง การปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ มันกลับส่งสัญญาณในทางกลับกันนะครับว่าทุกคนพร้อมร่วมมา ประชุมอย่างพร้อมเพรียงนะครับ
อืม
โดยโดยก็คงกำหนดการทุกอย่างไว้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็โดยเป็นการเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีดังนั้นก็มีรัฐมนตรีของ ประเทศสมาชิก เอ็ม แอล ซี เนี่ย มานะครับ
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน กัมพูชาลาวเมียนมาไทยโทษนะแล้วก็เวียดนามนะครับของไทยเนี่ยก็เป็นท่านปลัดกระทรวงซึ่งมาแทนท่านรัฐมนตรีนะครับ ก็ มันก็ทำให้เห็นถึงสปิริตของของของประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศ
ฮะ
สมาชิก ลุ่มน้ำโขงนะฮะที่เรียกว่า riparian states เนี่ยก็ก็มีความพร้อมเพรียงแล้วก็เห็นเรื่องสารัฐะเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะ adopt รับรองเอกสารการประชุมตามที่แพลนเอาไว้ทั้งสี่ฉบับครับ
ครับ
อืม
ตัวแทนเนี่ยก็ยังคงเดินตามกำหนดการเดิม ในระดับตัวแทนของแต่ละประเทศไม่มีแบบเปลี่ยนงดอะไรเนี่ย ทุกคนก็เต็มใจมากันครบใช่ไหมฮะ
มากันครบครับมากันครบครับ
อืม ครับ
สำหรับเนื้อหาสำคัญในการหารือที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้มันจะมีกรอบความร่วมมืออะไรบ้างคะท่านคะ
พรุ่งนี้ ก็จะมีการ คุยกัน คืออย่างนี้นะครับขอขอขอท้าความนิดหนึ่ง
เชิญเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ว่าการ การประชุมพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีของกรอบแม่โขงล้านช้างซึ่งมีทุกปีนะครับ
ครับ
ทำไมถึงมีทุกปีเพราะว่าการประชุมระดับผู้นำของแม่โขงล้านช้างเนี่ยมีปีเว้นปีนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นการมา renew มามาตามติดตาม progress ติดตามความคืบหน้าของสิ่งที่ผู้นำได้คุยเอาไว้นะครับตั้งเป้าเอาไว้เช่นนะฮะผมยกตัวอย่างเมื่อเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ย ได้มีการประชุมระดับผู้นำของ เอ็ม แอล ซี แล้วก็ได้มีการ รับรองแผนดำเนินการแผนห้าปีของกรอบนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ รัฐมนตรีเหมือนผู้ที่จะนำไปปฏิบัตินะฮะนำไปสั่งการนะฮะว่าแผนแผนที่รับรองไปแล้วเนี่ยตามปฏิญญาเนปิดอร์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะทำอะไรไปบ้างทำอะไรไปแล้วบ้างยังขาดอะไรอยู่บ้างและมีอะไรจะต้องรีบทำบ้างนะฮะดังนั้นมันเป็นมันเป็นมันเป็นการประชุมที่สำคัญมากนะฮะแล้วก็จะรับรองเอกสารทั้งหมดเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะสี่ฉบับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีการที่ภาษาอังกฤษเรียก joint communique ที่เรียกว่าแถลงข่าวร่วมนะครับ มี ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งทั้งเก้าเอ่อครั้งที่เก้าเนี่ยนะครับ แล้วก็การแถลง มีการมีแถลงการร่วมว่าด้วยเรื่อง อากาศสะอาด ในแม่น้ำแม่โขงล้านช้างนะครับแถลงการร่วมว่าด้วยการส่งเสริม ความร่วมมือการปราบปรามอาชญากรรม ข้ามชาติข้ามพรมแดนภายใต้กรอบแม่โขงล้านช้างแล้วก็ข้อริเริ่ม ว่าด้วย ทรัพยากรน้ำแม่โขงล้านช้างครับ
ค่ะ
ก็ ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับการ ควรจะได้รับการรับรองในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผมเห็นว่าประเด็นที่ฝ่ายไทยผลักดันเนี่ยก็ก็จะได้ได้ปรากฏอยู่ในแผนใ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 น ผลเอกสารผลลัพธ์การประชุมทั้งสี่ฉบับนะครับ ซึ่งผมเห็นว่ามันสอดคล้องกับผลประโยชน์ไทยและก็ตอบโจทย์ในบริบทความท้าทายใหม่ๆในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ซึ่ง ไทย มากนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ที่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 ใกล้ตัวเรามากนะจะเป็นเรื่องมลพิษ ของอากาศก็ดีเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องอาชญากรรมข้ามพรมแดนเรื่องยาเสพติดเรื่องการพนันออนไลน์ เรื่อง
มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมฮะท่านโฆษกฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์
call center ครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้จะได้รับการหยิบยกและจะได้รับการหารือกันในในกรอบที่มากกว่าไทยนะฮะเพราะว่าก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าเรื่องพวกนี้มัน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 เกินมันเกินเกินเอ่อ เกินประเทศใดประเทศหนึ่งไปแล้วนะครับ อ่าก็ก็เป็นเป็นเป็นโอกาสที่ดีที่รัฐมนตรีทุกทุกทุกฝ่ายเนี่ยจะได้มานั่งหารือกันว่าอ่ะเราจะเดินหน้าต่อกันยังไงครับ
ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับสรุปคือการประชุมดำเนินไปอย่างราบรื่น บุคคลสำคัญต่างๆก็มาตามปกติฮะ
มัน จะมี จะมีพรุ่งนี้ครับดังนั้นเนี่ยน่าจะราบรื่นมากนะครับวันนี้
ค่ะ
มีแล้วนะฮะผมผมเองก็ได้ไปร่วมอยู่ในงานเลี้ยงรับรองตอนเย็นมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ท่านรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยก็ก็มามาร่วมนะครับ อย่างที่ผมบอกฝ่ายไทยเป็นท่านปลัดกระทรวงซึ่งมาแทนท่านท่านรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
และที่เหลือเนี่ยก็เป็นท่านอย่างเช่นจีนเนี่ยก็เป็นท่านรัฐมนตรีต่างประเทศหวังยี่มาเอง
ฮะ
ก็บรรยากาศดีครับแล้วก็เตรียมทุกคนเตรียมพร้อมที่จะจะ หารือกันอย่างสร้างสรรค์ในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวจะติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีมากนะคะ
ขอบพระคุณ ครับขอบคุณครับ
ดีครับครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศนะคะ ในฐานะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ท่านอธิบายเนี่ยก็คือชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ว่าบ้านเราจะเกิดปัญหาเรื่องการเมืองเกิดขึ้น และมันเหมือนอาจจะช็อกกับคนในประเทศ
อืม
แต่ว่าต่างชาติเองเขาก็พร้อมเพรียงกันนะคะ ที่จะมาร่วมประชุมกับเรา เพราะเขามองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นภายในประเทศนั่นก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่เป็นความร่วมมือระหว่างกันของประเทศลุ่มน้ำโขงนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องเดินหน้ากันต่อไปนะคะ
คือทุกชาติเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงกำหนดการ
อืม
เดินทางมาให้ความร่วมมือประชุมกันทุกชาติตัวแทนก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนคนมารัฐมนตรีช่วยมาก็ช่วยรัฐมนตรีว่าการมาก็มา
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
และวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะเป็นการประชุมในส่วนของระดับรัฐมนตรีกันอย่างเป็นทางการนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือว่ากรอบความร่วมมือสำคัญสำคัญที่เราก็เตรียมแล้วว่าเดี๋ยวจะมีแถลงการร่วมกันออกมา แนวทางก็คือการแก้ไขปัญหาที่เป็นปัญหาร่วมกันของประเทศลุ่มน้ำโขง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะคุณผู้ชม เรื่องของทรัพยากรน้ำ และก็เรื่องสำคัญตอนนี้ที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่โตเลย คืออาชญากรรมทางไซเบอร์
ครับ
อันนี้ทุกๆเรื่องก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรมกันต่อไปนะคะ
ครับแล้วคุณผู้ชมพรุ่งนี้อย่าลืม